อ่า วันนี้วันพระใหญ่นะคะ สิบห้าค่ำนะคะ ค่ะ ทำบุญ ทำทานกันตามอัตภาพนะคะ ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ วันนี้สุข พรุ่งนี้ทุกข์ วันนี้อยู่ พรุ่งนี้ตาย ชีวิตมนุษย์เราไม่มีอะไรจีรังมั่นยั่งยืน ศีลห้าอย่าให้ขาด ทำบุญทำทานเป็นนิจศีล สวดมนต์ไหว้พระเป็นกิจวัตรประจำวัน มีเวลาบ้างเล็กน้อยก็สละเวลา อย่ามัวแต่หาเงินกันนะคะ บนโลกใบนี้ไม่มีอะไรแน่นอน การดำรงชีวิตของมนุษย์เราก็คือสร้างความดีสร้างกุศล ผลบุญเกิดมาบนโลกใบนี้ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่เกิดมาเพราะเวรกรรมที่พาพวกเรามาทุกภพทุกชาตินะคะ งัวควายก็เหมือนกัน ตามวัฏจักรชีวิตของเขา เขาเลือกเกิดไม่ได้ แต่เกิดได้เพราะเวรกรรมที่การกระทำของทุกๆคน เป็นผลต่อเนื่องและนำพาให้เรามาเกิดบนโลกใบนี้ ทุกสุข ทุกเขาปนไป ความดีความชั่ว เราแยกแยะได้ตัวเราเอง ความดี ไม่ได้ทำกันง่ายๆ กว่าจะสะสมความดีได้ มันใช้กาลเวลาแค่ไหน ผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาเยอะมนุษย์เรา กิเลสตัณหา บนโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่เรา คิดว่ามันเป็นโลกละคร มันเป็นละครบทหนึ่ง โรงหนึ่ง ที่เราเป็นมนุษย์ต้องมาเล่นร่วมกัน กรรมเวรร่วมกันนะคะ สาธุบุญกุศลที่ในธรรมวันนี้นะคะ